สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มีไม้สวยๆมาอวดนะคะ ต้นนี้คือต้นนางพญาคล้าทองนะคะ เป็นไม้มงคลใบสวยนะคะ ข้างหลังใบจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนข้างหน้าใบถ้าเขาเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ใบจะใหญ่ แล้วก็จะมีสีสันที่สวยนะคะ ในใบเดียวจะมีริ้วสีทอง สีขาว สีเขียวเข้ม แล้วก็สีเขียวอ่อนในใบเดียวกันนะคะ อันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าในแต่ละพันธุ์นะคะ ของไม้มงคลเราต้องเปลี่ยนกระถางใหม่ทุกๆหกเดือนแล้วก็ดีนะคะ หรือในเมื่อเรามีเวลาว่างเราก็จะเปลี่ยนนะคะ นี่ค่ะ มีหอย นี่ค่ะ อันนี้คือบ้านไร่วังพยอมรดน้ำมากนะคะพอเปิดสปริงเกอร์รดทั้งวัน รดประมาณสองชั่วโมงต่อหนึ่ง วันนะคะ เขาก็จะรากไม่ค่อยเดินแล้วนะคะ เหมือนรากจะเน่านะคะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางใหม่กันนะคะ นางพญาคล้าทองนี้จะแยก ต้นเขาหรือว่าแยกกอเขานี้เราจะแยกด้วยการใช้หัวเง่าแยกนะคะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะแตกกอใหญ่นะคะ เพราะว่าเริ่มมีตุ่มตาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกกันนะคะสำหรับต้นนี้ เพื่อเราจะได้ไม่ต้องแยกบ่อยนะคะ ไหนๆเรารื้อกระถางแล้วเราก็แยกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขากำลังแตกหน่อขึ้นมาใหม่เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดแยกผ่าเง่าเขาเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาบ่อย นี่ เราก็จะแยกออกมาแบบนี้นะคะ อุ้ย หลุด หลุดเลย นี่ค่ะ แล้วก็จะตัดหัวเง่าเขาออกมาตรงนี้ก็มีหน่อขึ้นมาใหม่แล้วนะคะ อันนี้รากเขาเป็นรากที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เราสามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ แล้วก็รอให้รากใหม่เขาแตกขึ้นมาได้ ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะตายนะคะ เพราะว่าเขามีหัวเง่า อันนี้หัวเง่าใหญ่แล้วนะคะกำลังแตกหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ขออนุญาตแป๊บ ใช้ ปูนแดงป้ายนิดนึงนะคะ เพื่อความสบายใจนะคะ ว่าเขาจะได้ไม่มีเชื้อโรคเข้ามารบกวนในหัวเง่าเขานะคะ การดูแลต้นไม้ทุกรายละเอียดนะคะ สามารถที่จะดูแลด้วยการ ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดิน เป็นปุ๋ย เป็นรากของเขานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะนำเขาลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ ดินลงไป ดินอันนี้ก็เป็นดินที่ผสมไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำด้วย เชื้อ ไตรโคเดอร์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ กันเชื้อราหลังจาก ก่อนหน้านี้ตอนที่เราผสมดินเราก็จะได้ปรุงดินเราก็จะลดน้ำเชื้อ ไตรโคเดอร์มาลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อปรับปรุงดิน ไม่ให้มีเชื้อราเกิดขึ้นมา ถ้าเรากลัวไม่แน่ใจเราก็ ช้ำเสร็จแบบนี้เราก็ลดน้ำด้วยเชื้อไตรโคเดอร์มาอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ส่วนต้นนี้มีเง่าใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กระถางแปดนิ้วเลยนะคะ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ดีจะสูงประมาณ ห้าสิบเซนนะคะ อันนี้ต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ บางครั้งเขาอาจจะยุบ ลงไปถ้าเราดูแลไม่ดีนะคะ แล้วก็รอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ อันนี้ก็ ไปได้มาจากสวนคุณตานะคะ ก็เลยไปขุดหัวเง่าเขามาเขาเพิ่งจะแตกมาแล้วก็ เอามาใส่กระถางไว้ช่วงนี้ก็พอดีเขาโตขึ้นมาก็เลย ปลูก ใส่กระถางเลยนะคะเพราะว่าเขาสวยมากๆไว้ให้เขาโตเต็มที่บ้านไร่วังพยอมก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะว่าเขาจะสวยงามขนาดไหนนะคะสำหรับ ต้นนางพญาคล้าทองนะคะเป็นไม้มงคลนะคะ บ้านใดสมควรที่จะมีปลูกไว้นะคะสำหรับ ต้นนางพญาคล้าทองนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกระถางนี้นะคะ อันนี้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะยังเป็นหลอด รากเขาก็ยาวออกมานอกกระถางนะคะ อันนี้กระถาง รุ่นใหม่นี่ก้นไม่มีรูนะคะตรงนี้ดันไม่ได้นะคะ จะลื้อออกยากนิดนึง นี่ ดินของบ้านไร่วังพยอม จะเปียกเกินไปนะคะ ชื้นแฉะมากเกินไปเพราะว่า เมื่อเช้านี้เปิดน้ำลด ประมาณสองชั่วโมงได้นะคะ ก็เปิดน้ำลดพอดีรถมาไถก็เลย มัวไปสั่งให้คน ขับรถ ว่าจะไถยังไงไถตรงไหนบ้างไถชนิดไหนไถแบบไหน อันนี้เดี๋ยวจะตัด ผู้ มีท่านผู้รู้นะคะได้บอกไว้ว่า บ้านใดที่มีต้นนางพญาคล้าทองปลูกไว้ จะเป็นสิริมงคล มี ความเมตตานะคะ แก่ผู้ที่เข้ามาหานะคะ เขาเรียกว่า มีตบะเดชะ ของผู้ที่มีต้นนางพญาคล้าทองนะคะ ปลูกอันนี้ก็ เป็นความเชื่อของคนที่ เชื่อในว่านมงคล อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ก็ไม่มีใครจะห้ามใครได้เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ แล้วไปนะคะ ก็พูด กล่าวบอกสำหรับคนที่เชื่อถือ ในสิ่งเป็นมงคลเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นอำนาจ เดชเดชะของผู้ที่ปลูกนางพญาคล้าทองนะคะ อันนี้ก็เป็น ตามตำรา ที่ เขากล่าวไว้นะคะไม่ได้ พูดขึ้นมาเอง พอบาลังพยอมก็ เคยไปขุด มาแต่ในสวนคุณตานะคะ หลายปีมาแล้วก็เอามาปลูกไว้ก็ในช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้สนใจนะคะยังคิดอยากจะรวย ทำไร่อ้อยอยู่นะคะก็เอามาขุดมาปลูกไปเจอเห็นสวยก็ขุดมานะคะมาปลูกไว้ ก็ไม่รอดนะคะ ตายเรียบ ก็ไม่ได้สนใจก็ขุดมาเจอก็ขุดมาใหม่ จนมาตอนหลังนี่ก็ เลิกทำไร่อ้อยนะคะ ก็เลยมาสนใจเรื่องต้นไม้ปลูกเพื่อความสบายใจเพื่อความสวยงาม ยิ่งปลูกไปก็ยิ่งสวยงามยิ่งเจริญรุ่งเรือง งอกงามมีคนมาเห็นก็ชอบก็ขอแบ่งปันไปก็ เลยมีรายได้เข้ามาในตรงนั้นนะคะก็เลย มีการ ปลูกเพื่อจำหน่ายกันมาเรื่อยมานะคะ ก็เป็นการสร้างรายได้ให้สำหรับตัวเอง ที่ไม่ต้อง ทำงาน หนัก แค่ปลูกต้นไม้สวยงามปลูกไม้มงคลเราก็สามารถที่จะมีรายได้เข้ามา ถึงจะไม่มากมายแต่เราก็มีความสุขใจที่ได้ปลูกต้นไม้สวยงามเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแก่คนที่ อยากจับจองนะคะ แล้วก็มีรายได้เข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆ พอได้ซื้อขนมกินนะคะ ตอนนี้เราก็ เปลี่ยนกระถางแล้วก็ขยายกอของเขาออกมาแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมดเลยหกกระถางนะคะ ก็แยกมาไว้ ในกระถางหกนิ้วแล้วก็แปดนิ้วนะคะ เพื่อการขยายตัวของเขาที่ดีขึ้น นางพญาคล้าทองนี้ไม่ชอบน้ำชื้นแฉะนะคะ รดน้ำวันเว้นวันหรือสองวันเว้นวันสอง สองวันรดน้ำครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าบาลังพยอมนี้ก็ได้จากประสบการณ์ตัวเองนะคะรดน้ำเปิดสปริงเกอร์รดนะคะนี่ใบยังเป็น หินปูนเกาะอยู่เลยนะคะ ก็ทำให้ชื้นแฉะแล้วก็เน่าตายมาหลายรอบนะคะ รอบนี้ก็คงจะไม่ไม่ ไม่ปล่อยให้เน่าแบบนั้นแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกระถาง แยกกอแยกหน่อของ นางพญาคล้าทองนะคะ เป็นไม้มงคลไม้ เมตตามหานิยมนะคะ ค้าขายรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ เป็นสิริมงคลแก่บ้านที่ปลูกที่อยู่อาศัยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ